เนาะฮะดิ
เอาครับมานี่รุ่นกันครับ เพิ่นว่ามีว่าท่านว่า เอางัดขึ้นมา ตัวงามตัวทำใดเขาค่อยเบิ่งกันยังไม่ได้ออกมา
เด้
โอ้
งามแล้วเนาะ
ใช่ล่ะตายไป
ยังดีอยู่
ตัวซ้ำหมากคูนอยู่ ตายบัดนี้
เบ็ดยังบ่เตา
เบ็ดยังอยู่สองหลัง โอ้ตัวพอดี
นี่ละ
ตัวพอดีใส่เบ็ดปลาโด นี่ครับตัวปลา โอ้ เอาบาด ได้ลุ้นกันแล้ว โอ้หญ้าเนาะพี่น้องเหนียวกับเหนียวเลยหญ้านี่ เอา แก้ป้อมพี่ไหมแก้ป้อมแล้วดึงออกทั้งปลาเลย ตาย <laughs> หุ่นหมดแล้ว คอยเฮ็ดจังสันได้คอยตะกี้แก้ป้อมพี่ก็ดึงออกหมดเลย
โอ้ยมันหลุดไปก็แล้วแหละ
มันจะรุดยังเขาก็จับสายอยู่นะ
เดี๋ยวนี้บ่เป็นหยังใส่ไม้มองไม้
ยัดนี่ละยัดเข้าไปนี่
ฝนตกนี่โอ้ได้การเตานี่
ครับตัวปลาครับพี่น้อง
สมัครคุณ
เอาเอา
พอดีปนเอามา
เอา ขออนุญาต เก็บพี่น้องเพิ่งตัวปลา โชว์โชว์
คนใส่กะลอเด้อไอ้กะลอ
นี่ครับ เฮ้ยมาทาน นี่ครับคนอีสานเขาแบบอยู่ใส่กับอดตายหากิน ว่าจะมีมองให้หา เอาขออนุญาตเก็บครับ